สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน งานแต่งที่ไม่หรูหราแต่มีคุณค่าทางใจ กลายเป็นคลิปที่สร้างความประทับใจให้แก่ผู้ที่ได้ชมจำนวนมาก หลังจากมีผู้ใช้ TikTok ชื่อว่าสยามบุรีรัมย์สามได้แชร์คลิปวิดีโอของงานมงคลสมรสแห่งหนึ่งพร้อมข้อความว่า งานแต่งคนจนกู้ภัยสยามบุรีรัมย์โดยในคลิปดังกล่าวเผยให้เห็นคู่บ่าวสาวที่แต่งกายด้วยชุดสีขาว เดินผ่านซุ้มกระบองไฟจราจร มีพรมแดงปูให้เดิน พร้อมกันนี้ยังมีเสียงไซเรนจากรถเปิดตลอดการทำพิธี ซึ่งคู่บ่าวสาวนั้นเดินไปจนสุดทาง พบชายชุดเหลืองยืนถือช่อดอกไม้อยู่ ต่อจากนั้นก็ทำการมอบช่อดอกไม้ให้กับเจ้าบ่าว พร้อมกับให้โอวาทแก่บ่าวสาวเป็นอันเสร็จพิธี หลังจากที่คลิปดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไป ได้มีชาวโซเชียลเข้ามาร่วมแสดงความยินดีจำนวนมากอาทิเช่น ไม่หรูหราแต่มีค่าทางใจ อีกท่านบอกว่าไม่หรูหราแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นยินดีด้วยนะคะ เป็นต้น อย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับ มีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ